กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้เบาแอมเราทงอยู่บ้านน้องพุทโธครับท่านผู้ชม มาติดตามตัวเลขครับ น้องพุทโธเพิ่นไปบุกกองสลากมาแล้วครับท่านผู้ชม ได้เลขสามตัวเลขสองตัวเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ไปขอกับท่านมหาอำมาตย์ครับไปขอกับท่านมหาอำมาตย์ ตอนที่แรกนี่ท่านมหาอำมาตย์ก็บ่อยากให้หรอกครับ น้องพุทโธเพิ่นก็ว่าโอ้ยเอาไปซอยเหลือชาวบ้านที่ทุกข์ยากครับท่านผู้ชม เอาไปซอยเหลือชาวบ้านที่ทุกข์ยากลำบากหลายโลกมนุษย์นี่ครับ เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตกงานเศรษฐกิจก็บ่ดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บาดนี้ท่านมหาอำมาตย์ก็ใจอ่อนให้เลขสามตัวน้องพุทโธมาครับ ก็ว่าอยากให้น้องพุทโธทำบุญให้แน่เนาะครับเนาะ น้องพุทโธก็รับปากว่าสิทำบุญให้เพิ่นแล้วก็ จะถวายหัวหมูอีกสามหัวครับท่านผู้ชม ให้ท่านขุน ที่รักษาอยู่ใน บริเวณกองสลากเนาะครับเนาะกับพวกผีบ่มีญาติแล้วก็กับบริวารของท่านมหาอำมาตย์ท่านขุนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวเด็ดๆงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มาฟังกับน้องพุทโธกันเลยครับนั่งถ่าบ่าวแอมอยู่นี่แหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องพุทโธเลยครับครับน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องพุทโธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็มี เอฟ ซี ใจดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมี เอฟ ซี ใจดีใจบุญสุนทานครับมอบเงินเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้น้องพุทโธครับท่านผู้ชม มอบเงินเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้น้องพุทโธเอาไปซื้อน้ำแดงครับเอาไปซื้อน้ำแดงให้กุมารทองไอแดงเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อครับท่านผู้ชมครับผมน้องพุทโธ
ขอบคุณครับ
ครับผม อวยพรให้เพิ่นเป็นบ่บักหลาอวยพรให้เพิ่นนะครับ
ขอ ขอให้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกะเจริญครับ
เฮ็ดหยังก็ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเนาะ
ครับ
ครับผมอีหยังอีกบักหลา
แล้วก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่ดู๋ดู๋ครับ
ครับผมสาธุสาธุขอให้ เอฟ ซี ทุกคน มีโชคมีลาภถือลอตเตอรี่กับน้องพุทโธเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ น้องพุทโธไปบุกกองสลากมาหรือบ่ครับ
ไปบุกมาแล้วครับ
โอ้ไปบุกมาแล้วเนาะครับเนาะ เว้าสู่เบาแอมเราทงกับ เอฟ ซี ฟังในบักหลาเป็นจังได
ก็นั่งผมก็นั่งสมาธิ ไป ไปบุกกองสลากอยู่กับท่านมหาอำมาตย์ครับ
ไปพบท่านมหาอำมาตย์เนาะ
ครับ
ท่านขุนบ่เจอบ่บักหลา
บ่เห็นครับ
โอ้ยบ่เห็นเนาะครับเนาะ ครับผม เว้าสู่ว่า เอฟ ซี กับเบาเว้าสู่เบาแอมกับ เอฟ ซี ฟังในบักหลา
ผมก็เขาย่างเขาไปหาท่านมหาอำมาตย์ครับ
ครับเพิ่นว่าจังไดบักหลา
ก็เพิ่นบอกว่า มาทำอะไรอีกครับ
อืม มาทำอะไร
เพิ่นก็บอกว่ามาขอเลขครับ
บักหลาบอกว่ามาขอเลข
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็บอกว่าจะเอาเลขตัวหยังอีก
<laughs> เดี๋ยวเลขตัวยังขีด นะครับเนาะท่านผู้ชม จังไดอีกล่ะ
บักหลาก็เลยผมก็เลยบอกว่า เศรษฐกิจบ่ค่อยดีครับ
ครับผม
ก็เลยจะมาขอเลขให้ชาวบ้านครับ
อืม เก่งหลายเนาะยังต่อบักล่ะ
แล้วผมก็บอกว่า ขอเลขแล้วท่านมหาอำมาตย์จะเอาหยังเป็นการแลกเปลี่ยนครับ
อืม จังไดต่อครับ
แล้วท่านมหาอำมาตย์ก็บอกว่า บ่ได้เอาหยังหลายแค่เอาหัวหมูสามหัวหัวครับ
หัวหมูสามหัว
ครับ
ครับผม จังไดอีก
แล้ว ผมก็ถามเลขเพิ่นครับ
ครับผม
เพิ่นก็บอกว่าเจ็ดเก้าแปดครับ
เจ็ดเก้าแปด
ครับ
โอ้เจ็ดเก้าแปด เลขสองตัวมีบ่บักล่ะ
เลขสองตัวมีอยู่ครับ
ตัวใดครับ
สามเก้าครับ
สามเก้า
ครับ
โอ้ยท่านมหาอำมาตย์บ่บ่เจอบ่บักล่ะ
ท่านมหาอำมาตย์
เห็นบ่
เห็นอยู่ครับ
โอ้โอ้ท่านขุนแม่ขอโทษได้หลายครับท่านผู้ชมท่านขุนเจอบ่ท่านขุนบักล่ะ
อืมบ่เจอครับ
บ่เจอท่านขุนเนาะ
ครับบ่เจอ
อะ อันนี้เป็นท่องท่านมหาอำมาตย์เนาะ
ครับ
ตัวใดก็บักล่ะเว้าชัดๆนะครับ
เจ็ดเก้าแปดครับ
เจ็ดเก้าแปด
ครับ
ครับผม
กับเก้าสามครับ
เก้าสาม
สามเก้าครับ
สามเก้าหรือเก้าสาม
สามเก้าครับ
โอ้สามเก้าสามเก้าเด้อครับท่านผู้ชมสามเก้า เจ็ดเก้าแปดกับสามเก้าครับท่านมหาอำมาตย์เป็นคนให้ ขอสามหัวขอหัวหมูสามหัวครับท่านผู้ชม ขอหัวหมูสามหัวบ่บักละ
ครับ
อืม เพิ่นก็อยากกินหัวหมูเนาะ
ครับเพิ่นอยากกินหัวหมู
ครับครับครับคันถาถือเลขตัวนี้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะสิถวายทำบุญ ทำบุญหัวหมูไปให้ ท่านมหาอำมาตย์อยู่กองสลากเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเฮ็ดบุญ ทางยิ่งใหญ่เลยล่ะครับท่านผู้ชม บักลาว่าจังไดกว่าครับกับเพิ่นเพิ่นจังให้
หืม บอกว่าบอกว่ามาขอเลขครับ
ครับ
บักหลาก็บอกว่าสงสารชาวบ้านแน่ครับ
โอ้สงสารชาวบ้านเนาะเพิ่นเดือดร้อนเนาะ
ครับ ครับ
บ่จักโรคโควิดตกงานตกการเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ผมบอกว่าโรคมันระบาดครับ
โอ้จังไดอีกบาดนี้
แล้วเพิ่นก็เลยให้เลขครับ
โอ้ สาธุสาธุสาธุ โรคโควิดนี่ล่ะระบาดเนาะบักหลาเนาะ
ครับ
ก็ตกงานตกการที่ล่ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เลขเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดกับสามเก้าที่บ่บักละ
ครับ
ครับผมครับผม ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะน้องพุทโธเพิ่นไปบุกกองสลากมาไปเมื่อใดครับบักละ
ไปมื้อคืนครับ
ไปเมื่อคืนนี่
ครับ
อืม นี่ล่ะไปกำลังใกล้เลขสิออกเนี่ยล่ะดีล่ะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ท่าน ขุนนี่บ่เจอเนาะเพิ่นเปลี่ยนเวรเนาะ
ครับ
แต่เลขท่านขุนให้มาเนี่ย สองเจ็ดสองเจ็ดครับท่านผู้ชมงวดก่อนกับผิดพลาดเนาะครับเนาะท่านผู้ชมก็ลองกันไว้นำเนาะครับสองเจ็ดกันไว้นำแหน่จักหน่อยแต่ก็เลือกก็แล้วแต่มักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ท่าน ท่านมหาอำมาตย์เป็นคนให้ เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปดกับเด็กสองตัวนั่นสามเก้าครับก็ตัดหน้าตัดหลังกันเล่นครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทงกับมาตามน้องพุทโธให้แล้วเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่สองพฤษภาคม โอ้ยขอโทษขออภัยครับวันที่สิบหก วันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับปากนี่ก็ล่วงดีครับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ความจำก็โอ้ไปเบิดแต่ละครับหัวสมอง <laughs> นะครับ บักลามีหยังอีกบ่ครับ
ครับผมก็มีแค่นี้แหละครับ
ไอแดงไปนำอยู่บ่บางหันน่ะนะ
ไปนำอยู่ครับ
น้องพุทโธได้เอาน้ำแดงไปนำบ่ไปให้เพิ่นบ่
เอาไปนำอยู่ครับไอ้แดงก็ได้น้ำแดงให้เป็นเหมือนเดิมแหละครับ
โอ้เอาน้ำแดงให้ท่านมหานำท่านมหาอำมาตย์เนาะครับเนาะให้จักขวดละบักละ
ครับ ให้หนึ่งขวดครับ
โอ้ให้หนึ่งขวดเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
แล้วก็ให้ทุกคนนำครับ
ให้ทุกคนนำ
ครับมันเอามาหลายอยู่ครับ
โอ้คือให้ท่านมหาอำมาตย์ขวดหนึ่งแล้วก็แจกทุกคนนำ
ครับ
ครับผมครับผมอัน เอฟ ซี เพิ่นมอบเงินเป็นขวัญกำลังใจให้น้องพุทโธ น้องพุทโธก็สิเอาไปซื้อน้ำแดงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองถือลอตเตอรี่ เด้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปดกับสามเก้าครับท่านผู้ชมเนาะ นี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะขอขอบคุณขอบคุณน้องพุทโธหลายๆครับ ที่ให้ตัวเลขดีๆบ่าวแอมเราทงเนาะครับเนาะเอาไปฝาก เอฟ ซี ครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ สิให้ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิจดใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับ ขอบพระคุณครับน้องพุทโธขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชม น้องพุทโธไปบุกกองสลากมาพบกับ ท่านขุนเนาะครับเนาะท่านมหาอำมาตย์โบอยู่โบเจอเปลี่ยนเวียนกันครับท่านผู้ชมเลขสามตัวเจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปดครับ เลขสองตัวนี่สามเก้า สามเก้าครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชม คันถามักเลขของน้องพุทโธก็ แคปหน้าจอเอาลองไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่เลขสองเจ็ดงวดก่อนให้มากับบ่เข้าครับงวดนี้เฮาก็กันไว้นำแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะสองเจ็ด สองเจ็ดครับ สองเจ็ดก็กันไว้ในเด้อครับท่านผู้ชมมาทาร้อยมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้ท่านมหาอำมาตย์ หัวหน้าใหญ่คือกันล่ะครับเจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปด สามเก้าสามเก้าครับ สำหรับคลิปนี้เบาแอมโลตุงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคใหญ่ครับน้องพุทโธเด้อครับท่านผู้ชม ครับ สิได้ทำบุญถวายหัวหมูนำกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ